และช่วงนี้เชิญรับฟัง หนึ่ง นาทีกับกปถครับ
ปัจจุบันเทคโนโลยีกับความสะดวกสบายนั้นดูเหมือนจะกลายเป็นของคู่กันไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าสามารถอำนวยความสะดวกเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะรถยนต์รุ่นใหม่ๆกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ติดตั้งกระจกระบบอัตโนมัติ ที่สามารถอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ เพียงแค่กดปุ่มควบคุมที่ด้านข้างแผงประตู อย่างไรก็ตามแม้ว่ากระจกไฟฟ้าจะสามารถอำนวยความสะดวกแก่ผู้ขับขี่และผู้โดยสาร แต่ก็นำมาซึ่งอันตรายที่แฝงมากับความสะดวกสบายอย่างไม่รู้ตัวนะคะโดยสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดกับกระจกไฟฟ้าส่วนใหญ่นั้น มักเกิดจากการกดโดยไม่ได้ตั้งใจ เนื่องจากว่ารถยนต์ที่ติดตั้งระบบกระจกไฟฟ้าจะทำงานเมื่อมีการเปิดสวิตช์กุญแจ และมักจะติดตั้งปุ่มเปิดปิดไว้บริเวณที่พักแขนที่แผงประตู ซึ่งเด็กเล็กนั้นมักจะชอบปีนป่าย ทำให้อาจจะไปกดโดนปุ่มโดยบังเอิญ ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ถูกกระจกหนีบได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ